แค่ไฟหน้าโผล่มาก็ไม่ธรรมดาแล้ว นี่เห็นเฉพาะด้านหน้ามืดๆเนี่ยยัง ว่ามาสวยแน่ๆรอบนี้แตกต่างจากของเดิมโดยสิ้นเชิง โอ้ดูจากภาพแล้วไม่ธรรมดานี่ 12 มิถุนายนนี้นะครับ เจอกันแน่ All New MU-X รูปร่างหน้าตาน่าจะไม่เหมือนกับคันนี้โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมผมดูจากรูปภาพที่หลุดมานะครับ เห็นเลยน่าจะมีด้วยกัน2รุ่นนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำรุ่นย่อยลงไปอีกไหมตอนนี้จะมีเหมือนรุ่นทั่วไปอยู่รุ่นหนึ่งและอีกรุ่นหนึ่งจะมีโลโก้คำว่า RS พร้อมเส้นสีเขียวซึ่งรุ่นนี้น่าสนใจมากน่าจะมีอะไรดีๆดูตัวรุ่นที่ธรรมดาก่อนนะครับตัวนี้ที่เห็นเลยแบบชัดๆเลยเนี่ยไฟหน้านี่น่าจะเปลี่ยนแปลงแน่ๆดูจากรูปภาพนี่สวยงามดูดุดันดูโฉบเฉี่ยวมาก กระจังหน้า ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแน่นอนไม่เหมือนเดิม นะครับในส่วนนี้ ฝากระโปรงถ้าดูจากตรงนี้ในรูปมีนูนๆเนินๆด้วยซึ่งน่าจะคล้ายๆกับตัวรถกระบะก่อนปี 2024 ก่อนหน้านี้นะครับที่ออกแบบตามหลัก Aerodynamic ผมเดาว่า MU-X คันนี้ก็น่าจะมาตามหลัก Aerodynamic สไตล์รถยุโรปเลยตั้งแต่หัวจนจดท้ายเพราะดูในรูปฝากระโปรงมีรอยนูนอยู่ตัวนี้จะเรียบๆนะครับ น่าจะมี แล้วก็กระจกข้างน่าจะคล้ายๆทรงเดิมแต่ที่ลุ้นคือ มีกล้องรอบคันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจผมเดาว่าน่าจะมีมาแล้วในตัวรุ่นใหม่นะครับ ด้านข้างไม่เห็นก็อาจจะมีการเปลี่ยนลวดลายนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ด้านท้ายในเมื่อไฟหน้ามีการเปลี่ยนแปลงผมว่าไฟท้ายก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยรวมทั้งระบบต่างๆ ภายในอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะมีการเปลี่ยนใหม่ทีนี้เนี่ยมันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมสนใจมากที่ผมเห็นภาพหลุดมาเนี่ยรุ่นหนึ่งที่จะทำเป็นแบบออกเขียวๆหน่อยมีโลโก้คำว่า RS อยู่ด้านหน้ากระจังด้านหน้านะครับพร้อมเส้นสีเขียวตัวเนี้ยต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนครับกำลังลุ้นอยู่ว่า MU-X รุ่นใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีเครื่องใหม่ไหมกี่ซีซีอันนี้ไม่แน่ใจกำลังลุ้นว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวไฮบริดด้วยก็คือเป็นการทำงานเครื่องยนต์กับมอเตอร์ร่วมกัน จากเดิมที่ ISUZU ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วยิ่งถ้ามาเป็นไฮบริดนะจะยิ่งประหยัดน้ำมันมากๆอันนี้น่าจะตอบโจทย์คนไทยโดยแท้เลยนะตอนนี้ ไฮบริดข้อดีมันก็มีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปรอชาร์จนะครับผมก็ลุ้นขอให้มันมีออกมาตัวนี้ รวมทั้งเปิดตัววันที่ 12 และวันที่ 13 ก็จะมีการทดลองขับด้วยหมายความว่าปกติ ISUZU เราเปิดตัวถ้าเป็น minor change เปลี่ยนแค่ไฟหน้าไฟท้ายพวกนี้ก็แค่เปิดผ้าคลุมแล้วก็จบไปแต่รอบนี้มีทดลองขับถ้ามีทดลองขับเนี่ย ผมเดาว่า น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างใหม่หรือเปล่า เครื่องใหม่หรือเปล่า มากี่ซีซีกี่แรงม้าหรือเป็นไฮบริดรวมทั้งระบบขับขี่ด้วยมีการเปลี่ยนแปลงไหมพวงมาลัยไฟฟ้าหรือเปล่าระบบ lane keeping ช่วยดึงเข้าเลนแน่ตัวนี้หลายๆคนอยากจะได้อยู่ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยววันที่ 12 เรามาลุ้นพร้อมกันครับว่าจะมีพวกนี้ไหม ดีไม่ดีอาจจะมี moonroof ด้วยนะ ไม่แน่นี่รอบนี้ ผมดูในรูปนี้นะ ตอนนี้อยากให้ผู้ชมเห็นของจริงมาก ผมเองก็อยากเห็นของจริงมาก ดูแล้วแบบ มันดูเท่มากอะผมว่ามาแบบไม่ธรรมดาแน่ All New MU-X รอบนี้นะครับ เรามาลุ้นพร้อมกัน ซึ่งวันที่ 13 ผมก็จะทดลองขับด้วย จะรู้เหมือนกันครับว่ามีอะไรใหม่ ไหม ก็ ยังไงนะครับ วันที่ 12 เตรียมรอชมพร้อมกัน The New MU-X 2025